อีกหนึ่งว่าน ในทาง เสน่ห์ อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เสน่หา ดูดอกของเขานะคะ ตัวเสน่หา ดอกจะออกที่ปลายช่อนะคะ เป็นดอกใหญ่ ดอกสีทอง จะออกบริเวณ ด้านบนนะคะ จะต่างกับมหาเสน่ห์ตรงที่มหาเสน่ห์เขาจะออกดอกที่โคน ด้านล่าง แต่ว่าเสน่หาที่เห็นอยู่ในภาพนะคะ อ่ะ ตัวนี้ เราก็เก็บดอกเหมือนกัน เก็บดอก ไปผึ่งลม ให้แห้ง แล้วก็นำไปแช่ในน้ำมัน น้ำมันว่าน น้ำมันจันทร์ เสร็จแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์นะคะ อ่ะ มันอาจจะ เป็นวิดีโอเก่า มันเลือนๆไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็มองภาพว่ากอของ เสน่หามันเป็นแบบนี้ ต้นเขาจะใหญ่ อ่ะ คล้ายกับพวกใบข่า แต่เล็กกว่านิดนึงนะคะ อ่า ใบก็จะคล้ายกับพวกข่านั่นแหละ แต่ดอกก็สวยมาก เขาขายนะคะ ตัวนี้เขาจะเก็บดอกขายกันเลยทีเดียว อ่า อันนี้นะคะ ก็จะบาง บางคนเขาก็จะขายเป็นดอก ดอกแห้งๆ ก็มีคนรับซื้ออยู่นะคะ ถ้าพวกเรามีเยอะๆ ก็จะมี เอ่อ เพจที่เขารับซื้อ ดอกของว่านโดยเฉพาะนะคะ ก็เก็บเสร็จแล้วก็ผึ่งลม แล้วก็นำไปจำหน่ายได้ตัวนี้ แต่ถ้าใครจะนำไปใช้ประโยชน์โดยที่ไปแช่ในน้ำ น้ำมันจันทร์ น้ำมันว่าน อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะใช้ในทาง เมตตามหานิยม เวลาที่จะออกไป ทำธุระของเรานะคะ อ่า ก็จะ แตะแต้มบริ- บริเวณใบหน้า หรือจะเก็บดอก แล้วพกพาติดตัวไปก็ได้ตัวนี้ ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่ว่าใบตัวนี้เขาจะใหญ่ มันจะพกพา ไม่สะดวก ก็จะใช้เป็นส่วนดอกแทน มันไม่เหมือน อ่า ว่านมหาเสน่ห์ ตัวนั้นดอกเขาจะเล็ก อันนี้ดอกใหญ่เลยนะคะ ก็ดูตาม ภาพแล้วกันเนาะ นะ กดดอกใหญ่กอใหญ่ บางคนก็จะสงสัยว่า มันต่างกันตรงไหน วันนี้เอามาให้ดูแล้วนะคะ ต่างกันตรงใบ ใบจะใหญ่กว่า ใบจะมัน ตัวนี้ใบมัน ส่วนมหาเสน่ห์มันจะเป็นลักษณะกอ เป็นพุ่มเตี้ย พุ่มเล็ก อันนี้จะคล้ายๆกับพวกข่านะคะ เออ อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ วันนี้เอามาให้ได้เห็นกัน เก็บดอกแล้วใช้ประโยชน์นะคะ อย่าไปปล่อยให้เขาแห้งทิ้งไป หรือจะนำไปจำหน่ายก็ได้เหมือนกัน วิธีการที่จะทำใส่ในน้ำมันว่าน เดี๋ยว เดี๋ยวมาสอนในวันหลังนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใน อ่า ไลฟ์ถัดไปนะคะ ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ